ว่าด้วยเรื่องคันเกียร์ savvy ซึ่งเป็นอะไรที่ หลายคนอาจจะเจอปัญหาสำหรับคนที่ขับรุ่นนี้ บางทีไปตรวจตรอไปทำฟิล์มไปล้างรถไปทำแอร์ไปอะไรที่มันต้องเกี่ยวกับรถแล้วเขาต้องหยิบจับรถเรา หรือบางคนแม้แต่ลูกสอนลูกขับให้เพื่อนยืมขับ ก็บางทีมีคันเกียร์หักคันเกียร์แตกนะคะ ซึ่งบางคน ด้วยความที่ไม่เข้าใจ ถ้าในการทำงานของเขาแล้วนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าที่ ค่อนข้างแบบพิเศษเลยจริงๆ ขับสนุก หลายคนที่ใช้รุ่นนี้มาตั้งแต่ป้ายแดงอาจจะไม่เจอปัญหาอะไรเลย ถ้าใช้มือเดียวแบบรู้ใจแบบรู้มือ แต่ส่วนมากที่เราเจอคือบางคนยังไม่เข้าใจ คิดว่าเป็นเกียร์ธรรมดาไปโยกแรงนะคะ แล้วส่งผลให้คันเกียร์มีปัญหา ถ้าอยากรู้ว่าคันเกียร์ของเรานะคะหักไหมแตกไหม test ได้นะคะ เอาไป test กับรถคันอื่นที่สมรรถนะโอเค หรือจะส่งมา test ที่ Proton ลพบุรีได้ ซึ่งทาง Proton ลพบุรีรับซ่อมคันเกียร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเจอปัญหาชิ้นนี้ปรึกษาได้นะคะ ยินดีค่ะ